สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดศคบ.เคาะแล้วสงกรานต์ 2564 เดินทางข้ามจังหวัดได้เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 19 มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 หรือศบค.ชุดใหญ่ซึ่งการประชุมครั้งนี้จะมีการขยายเวลาต่ออายุพรกฉุกเฉินที่จะหมดอายุในวันที่ 31 มีนาคมซึ่งศบค.มีมติไม่อนุญาตให้สาดน้ำเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2564 แต่อนุญาตให้เดินทางข้ามจังหวัดได้ทั้งนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 หรือศบค.สรุปภาพรวมการประชุมศบค.ว่าสงกรานต์ 2564 เน้นให้ทำประเพณีสงกรานต์อาทิทำบุญตักบาตรรดน้ำดำหัวไว้ญาติผู้ใหญ่สำหรับข้อห้ามที่ขอให้งดคือห้ามเล่นน้ำสาดน้ำห้ามประแป้งห้ามจัดแสดงคอนเสิร์ตห้ามจัดปาร์ตี้โฟมในทุกพื้นที่ทั่วประเทศเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายโควิด -19 โดยเน้นให้ประชาชนเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวด้วยการเดินทางข้ามจังหวัดได้แต่ยังคงต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมในการทำกิจกรรมต่างๆอยู่อย่างไรก็ตามสงกรานต์ปีนี้จะให้เดินทางกลับบ้านได้แต่ควรทำตามมาตรการป้องกันด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ